ประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้เงินร่วมบริจาคเยอะมากเลยนะคะโอ้มองไม่เห็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนังนะคะที่จะส่งไปค่ะอ๋อรูปเหรียญครับผมนี่คือเหรียญเหรียญของมหาของมออนะคะรุ่นแรกค่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ที่ญี่ปุ่นนะคะค่ะแล้วก็พี่ๆก็รอรับหนังสือไปส่งไปที่นู่นได้เลยนะคะ 네자감 에이... <목소리나>